อย่างนี้ไม่ได้อะไรแล้วนี่ขี้เกียจแบบนี้ ขี้เกียจเป็นเรื่อง
เขากำลังจะ ความสนุกไง ต้องมีความสนุกด้วย
ถ้าดูเลือดไม่แรงไม่ชนะเทียนหรอกนะ ดูเลือดใหญ่มา
ย้ายเขาเรียก
ดาบเลือดใหญ่น่ะ
เล่น
ไม่ใช่อีกอันนึง ดูเลือดดาบมันไหม
แป๊บนึง
ก็ซื้อไว้ก่อนดีมันจะได้มี
มันจะออกดาบแดงก่อน
ลองดูสู้เพื่อนไม่ได้เลย มันต้องสู้ตีกันระยะยาว โอ้ยเทียนคือบทไถวะ โอ้เทียนอันตีบทถือ อันที่ถือเตะเรา
ไม่เข้า
แทบจะไม่เข้าเลย
เทียนอันตีบทถือ
Assassin กับใคร
ป้อม
คน
เห็นอันตีเลย มุนมาได้
ตายข่อย
จริง
ขันมันตีเลยเน่า
อ่า
ข่อยออกมาอย่างอันนี้ ผมงง ว่าจะออกดาบแดงที่ออกอันนี้วะ
ออกมาเอา ลองไหม
มีจอกอ
จอก็ใส่อันเดียว ใส่อันแดงอ่ะ
นี่บ่
เออ จอก็อันเสื้อฟ้ามันจอเขาบ่เขาเลย
เอาอันยังใส่ดูเลือดอีกอันหนึ่ง
ออกดูดเลือดอีกอันนึงเพื่อนมันใส่ ถึกหมดละถ้าตีแต่เฮาตีจังได้แต่เฮาเลือดเฮาเต็มเฮาก็บ่มีผลแรงของมันอยู่แล้ว มันออกการเลือดอยู่
บอกออกไปของแข็งอย่างเดียวอันนี้ออกมันปะ
เออออกดูเลือดมา ออกตัดเลือดก็ได้ตัดเลือดละเออคุ้มกว่า
ว่าอยู่ตัดเลือดแล้วตัดเลือด
ลองมึงบ่ ลองมึง โอ้บ่ถือ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่มีเลือด ตีแรงอยู่ถึงไม่มีเลือด ตีเข้าอยู่นั่นน่ะเนาะ ออกตัดเลือดซะ เอ้ยออกดูเลือดออกดูเลือด ออกดูเลือดแทนดาบแดงได้ไหม
เนี่ย
ไม่ดูเลือดไอ้ดาบดูเลือดเลยทำไงก็ได้ให้เลือดเราเด้งอ่ะ
ผมเอากันซีซีมาดีกว่า
ไม่
เชื่อผมดิ คำนวณได้ละ
มันแข็งเอากันซีซีมากกันได้แค่ไทยน่ะ
ก็ใช่ไง
กันไม่ได้สัมไป กันได้แค่กี่เปอร์เซ็นต์เอง35% ไทยบ่ถือ แรงนะแรงนะ เริ่มแรงขึ้นแล้วตัดเลือดไงได้ตัดเลือด
พี่เอ พี่ไอ ตอนเย็นได้ออกไปไหนไหมพี่
ไปถึงที่สองเริ่มเลย นี่ก็เรื่อยๆแล้วเนี่ยรองานอยู่นี่นะ
ครับ
โอ้ยเกือบตาย ไปสวน มันมีฮิวมันมีฮิว โอ้
โคตรแรง ดูดเลือดใช่ไหม
เออลองเบิ่ง
มันจะไม่แรงนี่แหละ
บ่แห้งก็ตอดไปเรื่อยแล้วตอดจนมันตายมันมีจอกออยู่เป็นหยังดอกกับตันเลือดหายไปโลดลองเบิ่ง เสื้อนี่นะ
เดี๋ยวว่าดูเลือดมันจะ
นี่ใช่ไหม
เออ
นี่บอกจะเลือดเยอะ
เออ มันตีมึงบ่ตายอ่ะเอา อย่างน้อยๆมันก็ตีมึงไม่ตายมันฆ่ากันไหมเนี่ยดูเลือดกับตัดเลือดนี่ไม่ฆ่าใช่ไหม ลองดู ลองตีใหม่ดู ยังไงมันก็ตีเราไม่ตายอ่ะ ตีเน้นซอยเลยนะไม่ต้องซีเรียสเน้นซอยไปเรื่อยๆตีเราไม่เข้าหรอก ตีไป มันดูเลือดอยู่บ่น่ะ
มันเข้า
ดูดน้อยๆบ่
มันเข้าอีกมันมีเกาะ เออ
ตีไป
เลือดมันจะเด้งเอง
เอ็กซิคิวไว้ยังเอ็กซิคิว
เออ
อย่างน้อยๆมันเลือดเราก็ไม่ลด
เออใช่ใช่ มัน skill บริความเหมือนนี่
อ้าวพี่คิว
ที่จริงออกรองเท้าตีไวมาก็ดีนะ
ลืมใช่ป่ะ
อันนี้ยังไงมันก็ไถโดนอยู่ดีใช่ไหม มันไม่ได้แบบซีซีแบบขนาดเวอร์วังอลังการขนาดนั้นปล่อยมันอีกก้อนคิวหนึ่ง ออกรองเท้าตีไวมาก็ได้ไม่ก็ต้องไม่ต้องออกรองเท้าก็ได้ ให้โอกาสมันน้อยชนะแล้วล่ะ ไถมันออกโลด 2 ทีวีนะออกดาบออกยังก็ได้แล้วแต่หรือว่าจะออกรองเท้าตีไวก็ได้
ผมออกอันนี้
ดาบแดงไปเลยก็ได้ ข้อเสียของมันคือคันลบไถได้ก็คือโอเคแล้วไปตีไปดูเลือดไปตีไป นี่ว่าเนี่ยลบไถยาก ไถเร็วแฮง เออลบได้แล้วใส่ไป บ่ดูเลือดบ่ หลบไถให้ได้ก็จบแล้วนะนั่นหลบได้แล้วไถอ่ะเอาดิ มันจะไถอีกอ่ะ เออ เออ อย่างน้อยๆก็ได้เลือดดูเลือด
เหนื่อยว่ะ เมื่อยนิ้วเนาะ
เล่นเอนโซเป็นอะไรที่เมื่อยนิ้วมากเลย
เจอแทง
อีกตัวหนึ่งเนาะ
แล้วมันอีกมันสู้เราไม่ได้แล้วนี่
จบ โอ้โห
ที่จริงดาบแดงไม่ต้องก็ได้นะ
เอาตีไวมา
เอา
เอามิออกไหมเอามิสำคัญนะเอามิ
เออมีสำคัญอยู่ ดาบแดงอะไรว่าบ่ได้สำคัญแฮงดอก
ออกเกาะมาหนึ่งมันก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้ว
เออที่จริงออกกองมาอันหนึ่งก็มันก็เฮ็ดหยังเฮาบ่ได้เลยเด้ มันไถเฮาก็บ่มีผลอยู่แล้ว
เอาเน็ตไหม เหี่ยวกะ
เออออกนี่ละเฮ็ด ตีไว้นี่ละ
มันช่วยให้ตีไวไหมเน็ต
ตีไว้แล้วเว้ยตีไวไวมากๆด้วยไม่ใช่บ่อ่านมึงดิล่ะ มันตีเราไม่เข้าแล้วมั้งอ่ะ ใช่ไหมเห็นไหมตีเริ่มตีเราไม่เข้าแล้ว นี่แต่เราตีดูเลือดตีดูเลือดไป เห็นไหม มันตีเราไม่เข้าน่ะปล่อยมันตีเลยปล่อยยืนเฉยๆให้มันตีอ่ะ
ไม่ได้จะตาย
อันนั้น skill เสริมมันแล้วน่ะมันใช้ไปแล้วน่ะ
จะตาย
skill ฮิวเลือดมันน่ะมันใช้ไปแล้วน่ะ
ยืนให้มันตีก็ตายนะพี่
โอ้ เอซิคิวเป็นยังวะ
ปล่อยมาอีกรอบหนึ่ง หรือว่าจะจบเลยก็ได้ยอมแพ้ละ สู้ไม่ได้ละ
ไม่เป็นไรเสียเวลา
มันเหมือนเราแบบเอ้ยมันแรงอยู่แต่เราดูเลือดกลับไง
มันไม่ออกตัดเลือดมาอีก ถ้ามันออกตัดเลือดมาเขาก็ออกตัด damage ใส่เลย
ไม่ได้
โอ้ยินโซไปดูมีนังเห็นมั้ยผมโหดเหมือนกันนะเนี่ย
เดี๋ยวสู้กับเทพง่ายๆ
ไม่เคนมันก็ยังไงขนาดพี่เอาลินมาสู้แจ็คพี่ยังสู้ไม่ได้เลย
นี่สู้บ่ได้ไอ้ค้างไปยังตัว
โอ้ยกาไม่ได้โตไปคาไลก็เจ้า3-5
ไอ้ค้างไปยังตัว สู้บ่ได้มันคือสู้บ่ได้อันนี้มันสู้ได้แค่มันชิงจังหวะกันซื่อ
สู้บ่ได้
เออ
อ๋อ
มึงก็เกือบตายพี่หละไปมันไม่ได้ขาดกันขนาดนั้น
โอ้มี1-1กันด้วย
โอ้พี่1-1ประจำ
โอ้โห
ส่วนมากแกจะแพ้ผม
นี่มันคอ
ส่วนมากแกจะแพ้
ROV กันนี่หว่า
ส่วนมากแกจะ
เอาจริงๆ
คอ ROV พี่
ส่วนมากแกจะแพ้ผม
ผมอยากลองดูลิเตอร์
ไปล้างถ้วยได้ยังไงเด้อ
อืมครับ
เรียกพวก
ครับผม เล่นลิเตอร์ดู เช็ดเคเซลฟีดกับลิเตอร์เนี่ยเก่งกว่ากัน
ลิเตอร์แล้วเนาะ
ใช่เหรอ
เดี๋ยวแต่คนเด่นนะ เซวิตกับตัว
โอ้
damage ลิเตอร์กับทึกมี damage
เข้ากันเลยอ่ะ อืม
ถึกมี damage กวนตีนกวนประสาทลิเตอร์ ไม่ตายสักทีเลย
มีว่ามันเข้ากัน
มีอมตะ งานที่ด้านเขาแล้ว มาเข้ามาเข้ามาลูกเข้ามาเงินเข้าได้แล้วเงินอ่ะ เกินไปครึ่งชั่วโมงแล้ว
เป็นลาย เป็นลายที่หนึ่งหรือเปล่าร้านวันนี้
ยังไง
นี่ออเดอร์ที่หนึ่ง
ไม่พี่ขับตั้งแต่11
สองแล้ว
โมงเช้าแล้ว
โอ้ยได้เยอะ
ได้ 300 กว่าบาทแล้ว350
เก็บ
บาท แล้วก็เก็บไปเรื่อยตี 2ก็น่าจะได้อยู่หรอมั้ง หลายร้อยอ่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันมันฝนไม่ตกอะถ้าฝนตกมันพันกว่าแล้วแหละถ้าตี
ถ้าฝนตก
2 ถ้าฝนตกลูกค้าเยอะถ้าฝนไม่ตกน่าจะเก็บได้อีกหรอก 500-600
เวลา ดึกช่วงไหนมันสั่งเยอะ
แล้วแต่ช่วงเลย
เป็นช่วงเลย
ผมว่าแพ้
ก็เหมือน
เซลฟีดนะเพราะมันเป็นตัว true damage นะเซลฟีดอ่ะ
แล้วแต่ เขียนด้วย
ตอนเราหิวข้าวแหละเราหิวช่วงไหนมันแล้วแต่มันมีคนหลายกลุ่มใช่ไหม พวก บางคนก็พวกกินเหล้าเนี่ยพวกเด็กในหอเด็กในบ้านเนี่ยเล่นเกมดึกๆหิวมันมีหลายรูปแบบเนาะ แต่ว่าหลักๆอ่ะคนก็สิกินเช้าเที่ยงเย็นมันบ่ล่ะ หลักๆแต่ว่าแก๊ปมันเยอะแก๊ปก็ขับเยอะอยู่
ช่วงนี้ไอ้โดนโกงไหม
อะไรนะ
โดนโกงไหม
โดนอะไรนะ
โกง โกงโกงแบบ สั่งแล้วมัน
ไม่เอา
ลูกค้ามัน
ไม่เป็นไรเราคุยกับพนักงานแก๊ปได้เราก็ได้กับข้าวมากินฟรี
อืม
เราก็ได้กับข้าวมากินฟรีเอา
สู้เซลฟีไม่ได้เป็นตัว True Damage พี่ไง
เขามันเน้นจิ้มตัวนี่บ่แม่นบ่
ใช่มันเป็นตัว True Damage อยู่หนึ่งมัน
สิสู้ได้บ่มึงลองเขาเล่นลิกเตอร์
True damage
บนเขาเล่นมาจากทะเลตายล่ะ
อาโกะ
หวันมันมาเล่นมันเลย
กูชิปะ งานมิโชกูชิตา
ซี
มันรู้ทาง
โอ้
อืมแบบ
จังเลย
เนี่ยตอนเย็นพี่กินอะไร
อะไรนะ
ตอนเย็น
ทำไม
พี่กินอะไร
แล้วแต่
บอกวันนี้เมนูอะไร
ใช่ ไม่รู้กินง่ายๆอ่ะ ที่กินง่ายๆเหมือนวันนี้เนี่ย วันนี้ซื้อไก่กับข้าวเหนียวกิน ก็อยู่ได้ทั้งวัน ช่วงเย็นก็น่าจะ ต้มไข่อะไร แล้วแต่วันบางวันอยากกินเออ
เฮ้ย ต้มไข่บ่ รู้หรือยังมันขึ้นแล้วเด้
ไข่วะรู้ไปซื้ออยู่
สู้ฟิกเตอร์ไอ้วิกเตอร์ไม่ได้
ลูกละ50 บาทเมื่อวาน
เป็นไง ตกใจไหมหรือว่า คิดว่าปกติ
มันก็ มันก็ขึ้นอยู่แต่ว่ามัน
เป็นแล้วเด้ มาแล้วมาแล้ว
ปวดปอ เดี๋ยวส่งไม่ไกลด้วย โอเคงานเดียวพอ นี่งาน รับร้านเนี้ยร้านนี้แหละ ใช่เอาไปส่ง เนี่ยตรงเนี้ยนี่บิ๊กซีใช่ไหมตรงข้ามบิ๊กซีนี่บิ๊กซีเนาะนี่ฝั่งตรงข้าม
ครับ
อันนี้เขาเรียกงานไม่ไกลนะ ถ้าขับจริงๆแป๊บเดียว อู้ ไปแจ้งออเดอร์เขาก่อน468ขับเล่นๆไปนี่แหละคือมันได้ไม่เยอะก็จริงมันได้28 บาทแต่มันไปเรื่อยๆ3 งานมันก็ ตกไปเกือบ90แล้วเนาะ4 งานก็100
28
ใช่
อืม 28
เหมือน เพื่อนทำงาน8 ชั่วโมงได้300แบบเนี้ยเราขับประมาณ4 ชั่วโมงก็ได้ละ300
ใช่
แต่เราก็จะเป็นแบบ มีลงทุนมีรถมีอะไรเรา ลงทุนแน่นอนเนี่ยเหมือนการลงทุนเหมือนกันเนี่ยเนาะ แล้วก็เราเอาตัวเราไปขับนี่ก็เสี่ยงเหมือนกันนะ
ลงทุน ลงทุนเลย
ใช่ มันก็ไม่ได้เสี่ยงขนาดนั้นหรอกแต่ว่ามัน
ก็ต้องป้องกัน
แต่ว่าพี่ก็
มีเรียนมาก็ไม่ได้ขับนะถ้ามันเบาก็ขับแต่มันหนักก็ไม่ได้ขับ
ไม่ได้ประมาทนะไอตอนนั้น ล่าสุดไปชนกับรถกระบะมา คันนี้ ไม่ได้ประมาทนะไอรถกระบะมันประมาท มันตีไฟเลี้ยวแล้วไม่ยอมเลี้ยวมันตีไฟเลี้ยวแล้วขับตรงมา
ชน
ไอ้นี่ก็
แบบเฉียด
เติ้งไม่เต็มเต็ม แต่ไม่เบาแต่ไม่แรงแต่ไม่แรงเบรกมันเบรกมาไงนี่ก็เบรกตึ้ง เจ็บขายังไม่หายเลย
เป็นยังไงมันจบลงยังไง
ก็ไม่มีอะไรถ้าพี่เนี่ยพี่ไม่ได้ อะไรกับเขาอยู่แล้วเพราะว่า ถ้าทั้งสองไม่มีอะไรเกิดขึ้นรถไม่พังหรือว่าพี่ไม่ได้แบบเจ็บอะไรมากมายก็เออไม่เป็นไรก็จบไป พี่จะไม่ควรเขาเจ้านะพี่จะไม่แบบ จริง
ค่าสินไหมห้าม
ถ้า ใช่ถ้ามันไม่มีอะไรก็ปล่อยไปแยกย้ายไปซะเนาะ หรือไม่หรืออยากขึ้นโรงพักบอก ก็ไม่อยากขึ้นใช่ไหมล่ะมันก็เสียเวลาเราแต่ถ้ามีอะไรมันก็ต้องขึ้นใช่ไหมล่ะ
ใครถูกใครผิด
ถ้า ใช่
ให้ตำรวจตัดสิน
ถ้ารถเราพัง ไม่มันผิดอยู่แล้วมันเป็นรถใหญ่มันผิดอยู่แล้ว
อืม
ใช่ ถ้ารถเราแตกหรืออะไรอย่างเงี้ยเอออาจจะเรียก แต่ว่าอันนี้คือแบบไม่มีอะไรกระจกเบี้ยวแต่พี่ก็ขันออกเฉยๆ กระจก มองข้างมันเบี้ยวก็เลย ก็จบๆไปจะได้ขี้เกียจ หลายเรื่องหลายราว แต่ว่า ถ้าสมมติว่ารถเราเป็นอะไรหรือว่าเราเจ็บเจ็บอย่างเงี้ย เราก็ต้องเอาเรื่องเหมือนกันนะ แต่ถ้าในกรณีที่ไม่มีอะไรอ่ะก็ไม่อยากให้มันมีเรื่องเลยถ้าไม่มีอะไรใช่ไหม
มันก็ต้องมีเรื่องนะแต่ว่าเรื่องมันคดีไง
ใช่ แต่เราก็ต้องไปขึ้นโรงพักสวดลงคดีกันอีก ยากอีก ขันโมมี ขันมันมีก็พอ
นาคอสกับวอค่ะ ตายไป
สูว่าขาดไปอีก
สู้บ่ได้ ต้องเล่นเหลี่ยมเอา
มันเล่นหน้าคอร์ดเป็นอยู่
เข้าไป
มันเล่นยากไม่ใช่มันต้องไอ้วงกลมถอยหลังไม่ใช่
ใช่วงกลมมันเดินหน้า
สนุก
อันเนี้ยใส่หลัง
ไม่เห็นไอ้
สนุกสนุก
เห็นเขาเล่นเขาเอาเหมือนเขาจะเดินหน้าแต่เขาเอาวงกลมไปเดินหน้านะมันไปแบบนี้นะมันถึงจะไปตรงนั้น
ไม่ใช่
อะไรแบบนี้
skill สองหนึ่ง
นี่
เออเอาวะเอาวะ ตีเขาเจะของคือเจ็บแบบนี้
เอาวะ
ตีเขาเจะของเจ็บอ้าว
ไฟเตอร์ไอเตอร์มันเอาเอ็กคิวมา
แต่ครับผม เพื่อนแบกหลังหักเลยแบบนี้
ไม่ไหว ไม่ไหว ผมอยากลองสู้ซื้อตอนแรก แต่ไม่สู้ละ
ลูกแตก
ผมเคยเล่นนาคอสอยู่นานละ ไม่มีโอกาสได้โยนถึงผมหรอก
อืม เออก็สั่งเมนูอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน ผมรู้ที่หลัง ไปแล้ว
อ๋อ
เคยเห็นว่า คำสั่งซื้อ กะเพรากุ้ง
เรา
กะเพรากุ้งกับกะเพราเห็ดรวม สองรายการ เล่นเกมเบิดมื้อบ่สร้างเวียกสร้างหยัง
นะเขา น้องอยู่เป็นเพื่อนพี่ไง <laughs> พี่ต้องการเพื่อนดูแล
เอาไปอยู่ด้วย
อืม ผมก็มาหมก
เมื่อไหร่จะเอามันไปทำงานด้วย
ไม่ ผมก็มาหมกอยู่นี่
เมื่อไหร่จะเอาไปทำงานด้วย
<laughs> โอ้ยเมื่อวานผมทำสวนโอ้ย
เมื่อไหร่จะเอามันไปทำงานด้วย
เหนื่อย โอ้โห ไม่ได้งาน
แอร์เขาเอาขึ้นอะไรตัวหนึ่ง
มดก็กัดโอ้
บ่มีหมากอ่ะบ่ก็คือหมาบ่มีเล็บบ่มีเขียว
อืม อืมคือ
อุ้ย บ่ได้ มันมีม้า
อืม ร้านตรง มีเขาชุมนุมอยู่เลยพี่
หึ
ชุมนุม
ชุมนุมเหรอ
ไม่รู้เนาะ ที่เราจะทำงาน ไม่ต้องติดตาม
อืม
ไม่รู้เขาชุมนุมทำไม
อยากไปอยู่นะแต่ตัวเองก็ไม่มีตังค์จะไปเหมือนกัน
รอให้มันมีอยู่บนนะ
อืม
ง่ายกว่าเดินทางไป
โอ้ถ้าไปนู่นไม่มีตังค์
ผมว่า
ตัวเองตายทิ้งก่อนพอดี
เออ
แอร์ชนะ มึงว่าสิแพ้
ปล่อยมันก่อนดี
เออ
ขี่คิวดิ
อุ้ยมันมามันมีม้ามันก็ฆ่าผมได้เลย
โอ้โห
ดูนะจะขี่ม้ามา
โอ
ชนะชนะดีก้ว่า
เชียร์
ใครบอกว่าผมเล่นนาคอสไม่เป็น
โอ้ย
เดินป่าเนี่ยเขาเรียกว่าวอร์มป่าเลย
น่าเหนื่อยๆนะ
อืม
ไม่บอกพี่จะไม่ได้ไปออเดอร์ <laughs> นาน
บ่ มีงานทำเลย
เออ
พี่นุ๊กพี่ออกไปไหนวันนี้
วันนี้บอก ก็ ไป ธนาคารทำเงินแค่นั้นแหละ
เอามายืม